เอา ถ้าแม่นมีทุเรียนต้นหนึ่งนี่
ครับ
อยากปลูกอยู่นี่ละอยากปลูกนี่ดินก็ดินแบบนี้ล่ะดินแบบนี้ดินธรรมดาดินธรรมชาติเนี่ยดินปนทรายดินล้วนปนทรายก็ตามเนี่ย
ครับ
นี่สิเฮ็ดจั่งใดนี่
อันดับแรกเลยครับก็คือยกพื้นก่อนครับเพราะว่าดินทรายมันสิอมน้ำ ยกพื้นประมาณจัก80เซนเผื่อมันทรุดลงนำแน่
อ่า โอ้
รัศมีเฮาแล้วแต่สิยกแต่ว่าเฮายกเป็นแบบลูกฟูกหรือว่ายกแบบขั้นต้นนึงเนี่ยต้องยกแบบเป็นโพนครับรัศมีประมาณ
ใต้ดินก่อนสิยกพื้นน่ะระดับดินก่อนสิยกพื้นต้องปรุงอิหยังซะก่อนบ่
ดินเก่าเฮา
ดินเก่าอ่ะ
ก็ยกขึ้นมาเลยครับ ยกขึ้นมาก่อน
อ๋อ เอาบ่ต้องปรุงดินให้มันอิหยังซะก่อนบ่
ยก เดี๋ยวเราเฮาปรุงทีหลังครับเฮายกขึ้นมาก่อน
อ๋อยกขึ้นมาก่อน
ยกให้มันเป็นโพนซะก่อนบัดนี้เฮาจังค่อยเอา
จัก 80เซน
ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก แกบดำแล้วก็แกบดิบเก่า
อ่า
ผสมกัน1ต่อ1ส่วนดินเก่าเฮา1ส่วนแล้วก็ไอ้ตัวที่ว่าเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแกบดำอีกส่วนหนึ่ง ผสมคลุกกันไปเลยครับ ในบริเวณเฮาที่ลงทุเรียนนั่นแหละครับ
อ่า คำว่าปุ๋ยคอกนี่คือขี้งัว
ขี้งัวครับขี้งัวขี้ควาย
ควาย
ที่มัน
อืม
แห้งแล้วก็ดีครับที่มันผ่านการตากแดด
เออ
แกบก็เป็นแกบเก่าแกบดิบ
เออ
เป็นแกบเก่าที่มันบ่แม่นแกบใหม่เพราะแกบใหม่เดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้ มันสิดึงไนโตรเจนมาหมักตัวเจ้าของมันเองนะครับ
และรัศมีการคูณนี่รัศมีการคูณดินนี่รัศมี
ประมาณ อยากให้ดีใหญ่เลยกันจกต้นหนึ่งก็3
พื้นที่เท่าไหร่
เมตร 50พุ่นล่ะ
โอ้
ครับจกเลยครับ
3เมตร 50
เพื่อต้นใหญ่ไปเลยครับ
เพื่อต้นใหญ่โอ้ต้องใส่คูณหลายเติบดินหลายเติบเลยนี่เนาะ
ครับ ดินหลายเติบครับเป็นรถกับ10 ล้อหนึ่งพุ่นล่ะครับ
โอ้ แล้วบัดเทื่อนี่พ่อปลูกไปแล้วบัดเทื่อนี่วิธีการรักษานี่มันต้องกางร่มกางหยังบ่
เฮากับปลูกไปแล้วผสมดินแล้วแม่นบ่ครับ
อืม
เฮากับเตรียมระบบน้ำก่อน
อืม
ระบบน้ำมาพร้อมแล้วก็เปิดน้ำหมด
บ่ยังเฮาสิปลูกในบ้านนี่แค่ต้นสองต้นนี่นะต้นสองต้นนี่สิปลูกอยู่นี่มันใหญ่นี่
อ๋อก็ คันในบ้านเฮาบ่มีฮ่มเฮาก็ปลูกกล้วยไปก่อน
โอ
กล้วยหอม้ บังแดดตะวันตกจักสองต้น
เออ
ห่างจากต้นประมาณจัก ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ3 เมตรอย่าง หน่อย 3 เมตรห่างจากต้นทุเรียนเฮาเพื่อมัน
เออ เออ
บ่กวนอันต้นทุเรียนนะครับ
เออ
แล้วก็พอต้นกล้วยมันใหญ่ได้จัก2-3 เดือนเฮาเตรียมดินแล้วเฮาหมักดินไว้จนกว่าหญ้ามันสิเกิด
โอ
พอห้ญ้ามันเกิดเฮาจึงค่อยตัด
ใส่ระยะเวลาเตรียมดินเนาะ
แม่นครับเพราะว่าถ้าเราเตรียมเลยเฮาปลูกเลยเนี่ยโอกาสที่มันสิเฮ็ดให้รากทุเรียนมันเสียหายก็มีเพราะว่า ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกบางเทื่อเฮาบ่ทันรู้ว่ามันสิหมักดีบ่
เออ
คันอยากให้มันหมักดีชัวร์ๆเลยคือหญ้ามันเกิดแล้ว หญ้ามันเกิดจักเทื่อสองเทื่อนั่นน่ะ
เออต้องโอ้เรียกว่าการเตรียมดินเนาะ
ถือว่า แม่นถือว่าดินมันผ่านแหละครับดินมันบ่ร้อนล่ะ
บัดเทื่อนี้ถามแม่นเฮาบ่ปลูกกล้วยเฮากางสะลั่นเลยล่ะ
ก็ได้คือกันครับ ได้คือกันแต่ว่าต้องกางแบบ คล้ายๆ <coughs> เป็นฉากกันทางตะวันตกเพราะว่าแดดทางตะวันตกมันสิแห้งนะครับ
โอ
และทางใต้บ่แม่นว่าติดสแลนเบิด
้ ทางตะวันตกนี่แดดยามมื้อแลงเนาะแดดตอนบ่ายๆค่อยๆลงไปเนาะ
แม่นครับมันสิแห้ง บ่ายๆครับ แม่นครับ
โอ้ต้องกันยามนั้น
ครับ ตะวันออกก็ได้ตะวันตกแต่ว่าที่ผมเคยเฮ็ดก็คือทางตะวันตกอย่างเดียว แล้วก็
เออ
ยกสูงขึ้นจากพื้นให้มันมีลม โกก บ่ให้มันทึบเบิดนะครับ
โอ
ให้ลมมันผ่านได้สะดวก
้ เออบัดเทื่อนี้ถามแม่นเราปลูกกล้วยนี่กล้วยสมมุติทุเรียนมันไปได้จักปีหนึ่งแล้ว
ครับ
กล้วยนี่ต้องตัดบ่
จนกว่ามันสิออกหน่วยพุ่นล่ะครับ3 ปี4 ปีพุ่นครับ
โอ้3 ปี4 ปีจนกระทั่งทุเรียนสิออกหน่วยพู้น
แม่นแม่นครับจะค่อยตัด
เออ
คันเป็นกล้วยก็คือแนะนำเป็นกล้วยหอม เพราะว่ากล้วยน้ำว้านี่รากมันสิแข็งมันสิกวนทุเรียน
เออ โอ้ต้องเป็นกล้วยหอมเนาะ
แล้วก็แม่นกล้วยน้ำว้านี่โอ้แตกหน่อนี่มันสิใหญ่กอมันสิใหญ่ไปเรื่อย แล้วน้ำว้าไอ้ครับคันเป็นกล้วยหอมเนี่ยมันสิแค่ต้นเดียว
เออ
มันหน่อมันสิบ่หลายถึงแม้มันสิหลายเราก็ตัดแต่งมันสิบ่แตกมันสิบ่ใหญ่ไวคือจั่งกล้วยน้ำว้า
อ้าวแล้วบัดเทื่อนี้วิธีการดูแลระหว่างหลังจากที่ปลูกไปแล้ว
หลังจาก
การให้น้ำให้ปุ๋ยให้หยังให้
ต้นทุเรียนน้อยเนี่ยระยะเวลา3 ถึง 6 เดือนเนี่ยเราบ่ต้องให้ปุ๋ยเพราะว่าเราผสมในดินอยู่แล้วนะครับ ครับ เราก็แค่ให้น้ำมันนี่ประมาณสักคันเรามีสปริงเกอร์ก็15 ถึง 20 นาที
ต่อมื้อ
แล้วก็เบิ่งแม่นครับต่อมื้อ ช่วงเช้า
อืม
ช่วงเราปลูกแรกๆไปประมาณจักเดือนหนึ่งเราอาจจะ ตอนเช้าคุมื้อ เราเบิ่งดินเราคันว่าดินเราเนี่ยมันเริ่มชื้นเราก็เริ่มหลักเราเบิ่งเราก็ต้องรด หดเติมไปเรื่อยๆเนี่ยมันสิแฉะ เราต้องเบิ่งลักษณะดินเรานำ
เออ
ชื้นแต่บ่แฉะ
ตอนแลงได้บ่รดตอนแลงได้บ่
ผมแนะนำให้รดตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยหมายถึงว่า แสงอาทิตย์น่ะมันรับแดด ยามมื้อเช้ามันสิมีลมมันหยังมันเอาน้ำเข้าไป หล่อเลี้ยง
รดเช้านำแลงนำได้บ่
มันก็สิ แฉะครับที่ผมว่าเช้าแลง
อืม รดน้ำนี่ใช้เวลา15 ถึง 20 นาทีเนาะ
มันแล้วแต่ดินครับ
เออต้องเบิ่งลักษณะดินนำเนาะ
เฮาเบิ่งที่ผมว่า เบิ่งดินนำว่ามันชื้นดีบ่
เบิ่งดินมันชื้นบ่มันมีน้ำบ่
ครับ บางเทื่อบางที่เขาก็เป็นดินเหนียวมันก็ต่างกันเวลาในการรด
เออ เอ
ใช้เวลาต่างกัน
อสรุปแล้วก็เบิ่งดินนำแหน่เนาะเบิ่งดินนำแหน่
ครับแล้วก็เบิ่งพวก แมลงที่ผมว่าล่ะเพราะว่าคันมันแตกเริ่มมันเริ่มแตกยอดเราก็ต้องฉีดคุมไว้ก่อน
เออฉีดยาหยังส่วนมาก
ก็มียาฆ่าแมลงแหน่ชีวพันธุ์แหน่ ยาพวก
เออ
สารพัดยาที่มันสิ กันแมงได้นะครับ
เออ
เพราะว่า
แล้วเทื่อนี้ปลูกไปหลัง6 เดือน7 เดือนไปแล้ว
ครับคัน
เฮ็ดจั่งใดบัดเทื่อนี้ใส่ปุ๋ยหยังบัดเทื่อนี้
มันแตกยอดขึ้นมาก่อนสุดแรงบ่ล่ะเรารักษาใบมันได้มันเริ่มแตกมันเริ่มกลางเป็นใบเพสละเราจึงค่อยใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็เป็นพวกปุ๋ยเคมีสูตร15 00บวก16 16เสมอหรือ15 15เสมอก็ได้ครับแต่อย่าไปใส่หลาย
อืม 13 13เสมอบ่ได้บ่
อ่อยๆได้เบิดครับ อย่าแต่ว่าอย่าให้มันหลายแค่นั้นเองเคมี
อืมคำว่าหลายบ่หลายนี่ส่ำใด
เอา
ขนาดต้นที่เราปลูกส่ำปีหนึ่งนี่
ผมว่าหนึ่งช้อน
ไอ้ส่ำบ่ถึงปีนี่
หนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ย
อ๋อ1 ช้อนโต๊ะน้อยๆนี่
หนัก แมนครับหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยแมน
นี่บ่แม่นช้อนจั่งซี้บ่
แมนจังซี่หนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยอาจจะใส่ได้ถึงสองต้น
โอ้สองต้นพู้น
แมนครับเคมีมันแห้งนะครับเคมีอย่าไปใส่หลาย
โอ้ เฉพาะ
ครับ
บ้านผมนี่2 กำ
กันสองกรัมตายเลยครับ
อืมนี่คือประสบการณ์
สองกรัมนี่ หาก
บ่แม่นแต่2 กรัมครึ่งกิโล
เอาหากใหม่เลยครับแนวนั้นบ่ยั่งครับ
เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ครับใส่แต่ว่าอย่าไปใส่แบบว่า ใส่ไก่โคนมันใส่อ้อยๆไปปลายใบข้างนอก
อื มนี่ตัวนี้สำคัญเนาะตัวนี้สำคัญสำหรับมือใหม่
แม่น ครับ
ปลูกทุเรียนต้นเดียวล่ะดูแลรักษาดี
ใส่บางๆหน่อยๆใส่หน่อยๆแต่ใส่ทีๆ
เออ
อาจจะ15มื้อใส่เทื่อนึงหรือเดือนหนึงใส่เทื่อนึง
และมีการบำรุงทั้งใบบ่ถ้าแม่นเราปลูกต้นเดียวนี่เว้าถึงเรื่องเราปลูกต้นเดียวปลูกแบบบ้านๆน่ะ
มีคือกันครับ มีกันครับเพราะว่าเฮาก็ฉีดส่วนมากก็ฉีดเป็นพวกสาหร่ายอะมิโนครับ
ควรสิใส่หยังแหน่
สาหร่ายอะมิโนฮิวมิกเขามีขายในท้องตลาดทั่วไป
อ๋อฮิวมิกฮิวมิกครับ
แม่นฮิวมิกก็คือทางดินทางใบก็ได้
เออเออเออ
อะมิโนพวกอะมิโนโปรตีนเนี่ยฉีดเฮ็ดให้ใบมันสมบูรณ์
เออ
ครับมันเป็นอาหารพวกมันจะมีพวกสารพวกไซโตไคนินแล้วแต่ที่ว่าพืชมันเอาไปใส่ประโยชน์ได้ครับ
เออ เวลารดน้ำรดในนี่เราบ่ต้องไปต่อท่อเราใส่มือฉีดไปเลยนี่บ่ได้บ่
มัน
ต้นเดียวได้บ่ถึงต้นเดียวสองต้นอยู่บ้าน
ฉีดก็ได้ครับ เอามือฉีดแต่ว่าก็คือว่าล่ะครับบางเทื่อเราใส่คือจั่งคนอาบน้ำนะครับ
อืม
ขันน้ำมันหลายบ่มันก็โจกเดียวมันก็ไหลไปเบิด
โอ้มันก็ไหลหนี
แต่แม่นมันก็ไหลหนีมันบ่ซึมลงไปคันว่าสปริงเกอร์น้อยๆมันก็สิค่อยๆแม่นครับ
มันบ่หึมลงไปเนาะมันบ่หึมลงไป เฮ้ยมันเฮ็ดให้ดินแข็งนำอยู่ เอออัดลงไปในดินนี่มันก็เฮ็ดให้ดินแข็งเนาะ
แม่นครับ
เออสปริงเกอร์นี่มันอาจสิกระจาย
ค่อยๆกระจายเป็นน้ำฝนละอองฝนเนี่ยมันสิค่อยๆซึมลงไปซึมลงไป
อื ม อืม
ครับ
ฮะถ้ามันใหญ่แล้วก็จั่งคิดไปอีกแบบหนึ่งมันใหญ่แล้วก็คิดมีหน่วยแล้วก็จั่งคิดไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่นมันก็ต้อง แม่นครับมันจะมีวิธีการดูแลแตกต่างกันไปตามอายุของมันล่ะครับ
เออ ถ้ามีดอกแล้วอยู่นี่ได้ซอยผสมบ่
โอ้มันบ่ไหวดอกครับ มันหลายครับเป็นหลายพันต้นมันผสมบ่ทันดอกครับ
อ๋อแสดงว่าปล่อย
ปล่อยธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติโอ้มันก็ยังหลายปานนี้เนาะ
ครับก็คือให้ลม
บ่ต้องไปปัด
ให้ลมให้ธรรมชาติมันซอยเวลา ช่วงนั้นก็เดี๋ยวมีลมมันพัดมาละอองเกสรมันก็สิไปผสมกันเองนะครับแต่คันว่าอยากให้มันติดดี
เออ อ๋อ เออ บางบ้านล่ะเขาปัดพุ่นเด้
ก็ดีครับดีดีหมายถึงว่าซอยมันก็ติดดีขึ้น
อ๋อแบบนั้นดี โอ้แต่อยู่นี่มันหลายเนาะ
มันหลายครับ
เออมันหลายแต่ถ้าต้นเดียวนี่อยากปัดก็ได้บ่อยากปัดก็ได้เนาะต้นเดียวนี่
โอ้ย ปัดคุมื้อก็ได้ครับช่วงไหนเพราะว่าดอกมันสิบานบ่เสมอกัน
เออ
แต่ละการออกผลผลิตมันสิบานประมาณ1 ถึง 15มื้อเสียก็ปาดไป
โอเคโอเคขอบคุณหลายๆอ่ะอ้าวมีต้นเดียวก็สิไปดูแลรักษาซ้ำนี่ล่ะ
ครับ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 ผมครับครับครับ ครับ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 
นะขอบคุณหลายๆ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ